สูตรทำทาร์ตไข่เนื้อเนียนค่ะ เรามาดูส่วนผสมกันก่อนค่ะว่ามีอะไรบ้าง ก่อนอื่นเตรียมไข่ไก่ สิบ ฟองค่ะ เตรียมวิปปิ้งครีม สี่ร้อย มิลลิลิตร เตรียมน้ำตาลทราย แปด ช้อนโต๊ะ เตรียมนมสด หนึ่ง ถ้วยตวงค่ะ เตรียมเกลือป่นครึ่งช้อนชา เตรียมกลิ่นวานิลา หนึ่ง ช้อนชา และส่วนผสมสุดท้ายที่จะต้องเตรียมก็คือเตรียมแป้งทาร์ตไข่สำเร็จรูป เมื่อเตรียมส่วนผสมทุกอย่างพร้อมแล้วเรามาเริ่มทำทาร์ตไข่เนื้อเนียนอร่อยๆกันค่ะ ก่อนอื่น แยกไข่แดงและไข่ขาวออกจากกันและพักไว้ค่ะ สอง ในชามผสม เทนมสดลงไปค่ะ ใส่น้ำตาลทราย ใส่เกลือป่น คนส่วนผสมให้เข้ากันจนน้ำตาลทรายละลายนะคะ สาม ใส่วิปปิ้งครีมและใส่กลิ่นวานิลาลงไปค่ะ สี่ ใส่ไข่แดง คนทุกอย่างให้เข้ากันเบาๆ พยายามไม่ให้มีฟองนะคะ เพราะว่าถ้าไข่ของเราจะออกมาไม่เนียนค่ะ ห้า กรองน้ำทาร์ตไข่สองครั้ง เพื่อให้ขนมของเราออกมามีเนื้อเนียนและอร่อยค่ะ หลังจากนั้นเราพักส่วนผสมน้ำท่าไว้ก่อน หก เอาแป้งท่าออกมาจากช่องฟรีซค่ะ และเรียงแป้งท่าไว้ในถาด หลังจากนั้นเรารอให้แป้งท่าหายเย็นก่อนค่ะ เมื่อแป้งท่าหายเย็นแล้ว เทน้ำท่าที่พักไว้ลงไปในถ้วยทาที่เตรียมไว้นะคะ เทให้เกือบเต็มถ้วยทาค่ะ ให้เหลือไว้สักประมาณครึ่งเซนติเมตร แบบนี้กำลังดีค่ะ แปด เอาทาร์ตไข่เข้าเตาอบ สองร้อยยี่สิบ องศาเซลเซียส อบนานประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด นาทีค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่เตาอบของแต่ละบ้านนะคะ เมื่ออบขนมครบเวลาแล้วให้เอาทาร์ตไข่ออกมาค่ะ พักบนตะแกรงให้หายร้อนและพร้อมเสิร์ฟค่ะ